นะในข้อมูลนะครับ เขาให้มุม AGD เท่ากับ x นะครับ มุมเนี้ย AGD นะเท่ากับ x องศานะครับ EIG มุมนี้นะครับเป็น 2x นะครับ แล้วก็ให้มุม IHB ก็มุมตรงนี้นะครับเป็น 5x นะครับ ให้เราหาค่า x ข้อนี้ไม่ได้ยากเลยครับ นะ ถ้าเราเรียน ความรู้ตรงนี้มาแล้ว นะ ผลรวมมุมภายในรูปสามเหลี่ยมมันต้องได้180ใช่ไหม แต่ถ้าผลรวมมุมภายนอก ผลรวมมุมภายนอกจะรูปกี่เหลี่ยมก็ตาม มันจะได้360องศาเหมือนกันหมดครับ นะผลรวมมุมภายนอก ไม่ว่าจะรูปกี่เหลี่ยมก็ตามนะครับ จะกี่เหลี่ยมก็ตามครับได้360องศาเหมือนกันครับ จะเป็นของสามเหลี่ยม จะเป็นของสี่เหลี่ยมจะเป็นของห้าเหลี่ยมจะเป็นของหกเหลี่ยม ได้360องศาเท่ากันเลยครับผลรวมมุมภายนอก นะเพียงแต่ว่ามาทำความรู้จักกับมุมภายนอกก่อนนะครับ เผื่อบางคนยังไม่รู้จักกับมันนะครับ มุมภายนอกมันเป็นยังไง นะครับ สมมุตินะครับ สมมติคุณมีห้าเหลี่ยมครับ มีห้าเหลี่ยมนี้นะ ถ้าเราพูดถึงมุมภายในเนี่ยมันก็ต้องเป็นมุมพวกนี้ครับนี่มุมสีชมพูเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกมุมภายใน พวกเนี้ยผลรวมมุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมมันจะได้540นะ A B C D E อย่างนี้เรียกผลรวมมุมภายใน ผลรวมมุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมมันจะได้540องศานะครับนะหรือบอกว่าที่เราใช้สูตร n ลบ2คูณ180มาคำนวณนะ ผลรวมมุมภายในนะครับ n ลบ2คูณ180 n ก็คือจำนวนเหลี่ยมนะครับนะหรือจำนวนด้านนะครับนะรูปห้าเหลี่ยม นะมันก็มี จุดยอด5จุด นะครับแล้วก็มีด้านอยู่5ด้านใช่ไหม n คือจำนวนเหลี่ยมนะครับนะ แทนที่ n ด้วย5 5ลบ2คูณ180 5ลบ2มันได้3 3คูณ100 3คูณด้วย180ก็ได้540อันนี้คือผลรวมมุมภายในครับมันจะใช้สูตร n ลบ2คูณ180แต่ถ้าผลรวมมุมภายนอกไม่ต้องใช้สูตรครับมันได้360เสมอเลยครับ แล้วมุมภายนอกมันอยู่กันตรงไหนล่ะ มุมภายในเราเห็นไปแล้วเนาะ มุมภายนอกมันจะเกิดจากการที่ ต่อด้านครับ โดยต้องไม่คดไปจากแนวเดิม ไม่คดไปจากแนวเส้นเดิมนะครับ เช่น ถ้าครูต่อแนวเส้นนี้ออกมา โดยไม่คดไปจากแนวเดิมเลยนะครับ เนี่ย เกิดมุม P ขึ้นอย่างเนี้ยเรียกมุมภายนอกครับ มุมแบบนี้เรียกมุมภายนอก เกิดจากการต่อด้านออกมาโดยต้องไม่คดไปจากแนวเดิม สมมุตินะครับ ต่อด้านนี้ออกมานะครับ ต่อด้านนี้ออกมานะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็คือมุมภายนอกครับมุม Q ครับ ตรงนี้คือมุมภายนอกครับมุม R ครับ มุมภายนอกมันจะเกิดจากการต่อด้าน โดยที่ต้องไม่คดไปจากแนวเดิมนะครับ นะ สมมติว่าครูต่อตรงนี้ออกมานะครับ ไม่คดไปจากแนวเดิมนะครับ ตรงนี้เป็นมุม S นะครับ แล้วครูต่อเส้นนี้ออกมานะครับ ตรงนี้เป็นมุม P นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย P บวก Q บวก R บวก S บวก T อย่างเงี้ยเรียกว่าผลรวมมุมภายนอกครับ จะรูปกี่เหลี่ยมก็ตามจะได้360เหมือนกันหมดครับ อ่ะพอแยกออกยังครับว่า มุมภายนอกมันเป็นยังไง แล้วคำว่าผลรวมมุมภายนอกมันคืออะไร พอแยกออกยังครับ อ่ะขอยกตัวอย่าง ลดลงมาเหลือเป็นสี่เหลี่ยมบ้าง ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ มุมภายในก็คือ A B C D นะครับ อันนี้อย่างนี้คือผลรวมมุมภายในครับ ผลรวมมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมมันจะได้360องศา แต่ถ้าเราจะดูผลรวมมุมภายนอกมันต้อง ต่อด้านออกมาครับให้เกิดมุมภายนอกครับ สมมุติคุณต่อด้านนี้นะครับ ต่อแล้วต้องไม่คดไปจากแนวเดิมของมันนะครับ ต่อแนวเส้นนี้ออกมานะครับไม่คดไปจากแนวเดิมเนาะ ก็เกิดมุม P ขึ้น ต่อด้านนี้ออกมานะครับไม่คดไปจากแนวเดิมเลยนะครับ เกิดมุม Q ขึ้น สมมติต่อด้านนี้ออกมานะครับ ไม่คดไปจากแนวเดิมเลยนะ เกิดมุม R ขึ้น ต่อมาทางนี้ เกิดมุม S ขึ้น อย่างเงี้ย P บวก Q บวก R บวก S อย่างเงี้ยอย่างนี้คือผลรวมมุมภายนอกครับ จะรูปกี่เหลี่ยมก็ตามผลรวมมุมภายนอกมันได้360เหมือนกันหมดครับ ผลรวมมุมภายในไม่เท่ากัน เห็นไหมครับถ้าของห้าเหลี่ยมเนี่ยผลรวมมุมภายในได้540แต่ถ้าของสี่เหลี่ยมมันก็จะได้แค่360แต่ถ้าเป็นเรื่องผลรวมมุมภายนอกจะกี่เหลี่ยมมันก็ได้เท่ากันครับ ได้360องศาเสมอครับ ไหนลองลดภาพเป็นสามเหลี่ยมบ้าง ถ้าเป็นมุมภายในก็จะเป็น A B C อย่างนี้นะ ผลรวมมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม มันต้องรวมได้180องศาใช่ไหม อันนี้คือผลรวมมุมภายในนะ ถ้าเป็นมุมภายนอกต้องต่อด้านก่อน ต่อด้าน โดยไม่คดไปจากแนวเดิมนะครับ เช่นครูต่อแนวเส้นนี้นะครับ ไม่คดไปจากแนวเดิมเนาะ เกิดมุมภายนอก มุม P ต่อแนวเส้นนี้ เกิดมุมภายนอก มุม Q นะครับ ต่อแนวเส้นนี้ เกิดมุมภายนอก เป็นมุม R อย่างเงี้ย P บวก Q บวก R เนี่ยคือผลรวมมุมภายนอกครับ จะรูปกี่เหลี่ยมก็ตามจะได้360องศาเหมือนกันครับ จำตรงนี้ได้ยังครับ มุมภายนอกมันจะเกิด
ได้แล้ว
จากแบบไหน นะทีนี้ระวังจะโดนหลอกด้วยแบบนี้ A B C D E จะเป็นมุมภายในนะครับ เด็กๆว่า อย่างมุม Q เนี่ยใช่มุมภายนอกไหม เรารู้สึกว่าเนี่ยอันนี้คือภายในรูปใช่ป่ะ มุม Q อยู่นอกรูปใช่ไหม นั้นกูถามว่ามุม Q ใช่มุมภายนอกไหม เอามุม Q ก่อนใช่มุมภายนอกไหม มาดูนะดูช้าๆนะ ดูช้าๆนะ ตอนแรกอย่าเพิ่งนึกถึงสองเส้นนี้นะ ถ้าเกิดครูต่อเส้นนี้ออกมา ต่อแนวเส้นนี้นะครับออกมานะครับ อย่างเงี้ย ชัดว่ามุม P คือมุมภายนอก โอเคป่ะ ในรูปนี้ P เป็นมุมภายนอก เกิดจากการต่อออกมาทางนี้นะครับ เอาใหม่แล้วถ้าเกิดว่าครูต่อแนวนี้แทนล่ะ ครูต่อให้มันออกมาจากแนวนี้ อย่างนี้ก็จะเห็นว่า R เป็นมุมภายนอกใช่ไหม ดูออกไหมครับ R เป็นมุมภายนอกนะครับ แล้ว P กับ R เนี่ยมันเท่ากันเลยแหละ มันเป็นมุมตรงข้ามอ่ะ เคยเรียนใช่ไหม เมื่อเส้นตรงสองเส้นตัดกันมุมตรงข้ามจะโตเท่ากันนะ จำได้ปะ เนี่ยลองดูดิ
จำได้ค่ะ
นะเดี๋ยวกูต่อเส้นเมื่อกี้ให้ดูจริงนะ เราจะได้เห็นว่า P กับ R เป็นมุมตรงข้าม ลองสังเกต นะพวก Q ออกไปก่อนนะพวก Q ออกไปก่อน เนี่ยเห็นเลยปะ P กับ R จะเป็นมุมตรงข้าม มันเป็นมุมภายนอกด้วยกันทั้งคู่เลยครับ เวลาใช้เราก็จะใช้เพียงตัวใดตัวหนึ่ง พอเข้าใจนะ แต่เจ้า Q อ่ะไม่ใช่มุมภายนอกครับ มุมภายนอกเนี่ยเด็กๆจะเห็นว่าเนาะมันต้องเป็นมุมที่ ทำกันระหว่างด้าน กับ ด้านที่ถูกต่อออกมาครับ เป็นมุมระหว่าง ด้าน กับด้านที่ถูกต่อออกมาครับ แต่เนี่ยมันเป็นมุมที่ทำกันระหว่างด้านที่ถูกต่อออกมากับด้านที่ถูกต่อออกมาครับ เจ้า Q เนี่ยไม่ใช่มุมภายนอกนะครับ Q ไม่ใช่มุมภายนอก แล้วก็ไม่ใช่มุมภายในด้วยมันอยู่นอกรูปอยู่แล้วไม่ใช่มุมภายในอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่ใช่มุมภายนอกเช่นเดียวกัน เนี่ยให้ระวังแบบนี้ครับ เราจะไปเผลอเข้าใจว่า Q เป็นมุมภายนอก แล้วก็ไปหยิบมันมาใช้ Q เนี่ยไม่ใช่มุมภายนอกนะครับ แล้วก็ไม่ใช่มุมภายในอยู่แล้วด้วยเพราะมันก็ไม่ได้อยู่ในรูปอยู่แล้วด้วย Q เป็นมุมตรงข้ามกับมุม A ครับ ลองนึกดูเนี่ยเส้นสองเส้นนี้ตัดกัน มุมตรงข้ามต้องโตเท่ากัน Q กับ A จะโตเท่ากันครับ มันไม่ใช่มุมไอ้เจ้า Q เนี่ยไม่ใช่มุมภายในแล้วก็ไม่ใช่มุมภายนอก แต่เป็นมุมตรงข้ามของมุมภายในครับ เป็นมุมตรงข้ามของมุม A มันจึงโตเท่ากับมุม A เลย ดังนั้นเจอแบบนี้ก็ระวังด้วย นะครับอย่าไปเผลอใช้ไอ้เจ้านี่เป็นมุมภายนอกเข้า เคลียร์ตรงนี้แล้วนะ เอาละครับ นั้นกูจะกลับมาที่ข้อของเรานะครับ นั้นดูกันดีๆครับ ช้าๆนะครับ เนี่ยกูจะเน้นที่ตัวสามเหลี่ยมก่อนนะ นี่สามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยม IGH นะครับ เมื่อต่อด้านนี้ออกมา ก็จะมาเจอมุม 5x แปลว่าไอ้เจ้ามุม 5x เนี่ยมุมภายนอก เจ้า 5x เนี่ยมุมภายนอก ถ้าเกิดครูต่อด้าน IH ออกไป ต่อ IH ออกไปนะครับ ต่อ IH ออกไป ครับเนี่ย ต่อ IH ออกไป ก็จะไปเจอมุม 2x เพราะฉะนั้นเจ้ามุม 2x เนี่ยเป็นมุมภายนอกครับ มีมุมภายนอก2มุมแล้ว แต่ในขณะที่เจ้ามุม x อ่ะ ดูดีๆนะครับมุม x ไม่ใช่มุมภายนอกนะครับ มุม x ไม่ใช่มุมภายนอกมุมภายนอกเนี่ยคืออันนี้ครับ ดูนะเนี่ยถ้าเกิดครูต่อแนวเส้นนี้เนาะต่อแนวเส้นนี้ ลงมานะ มุมภายนอกก็เป็นอันนี้ครับนี่อันนี้มุมภายนอก ดูออกยาก เจ้า x อ่ะ มันเป็นมุมตรงข้ามของมุมภายในครับ x เป็นมุมตรงข้ามของมุมนี้ครับ นะ เจ้าเนี่ย ไม่ใช่มุมภายนอก แต่เป็นมุมตรงข้ามของมุมภายใน IGH เป็นมุมตรงข้ามของ IGH เป็นมุมตรงข้ามของเจ้ามุมสีเขียวครับ ดังนั้นตอนนี้เท่ากับว่า สมมุติเล่นๆนะครับถ้าเรารู้ว่าตรงนี้โตเท่ากัน เราก็เลยเอาค่ามาใส่ให้มุมภายใน เท่ากับเราจะรู้มุมภายใน1มุมใช่ป่ะ ว่าโต x องศา จาก3มุมรู้แค่มุมเดียวเลย มุมภายในจากที่มี3มุมรู้แค่มุมเดียว แต่มุมภายนอกจากที่มี3มุมรู้อยู่2มุมอ่ะ คือ 2x กับ 5x อ่ะ งั้นเราก็เลยเลือกใช้สูตรผลรวมมุมภายนอกต้องได้360ดีกว่า แค่ว่าเราต้องหามุมภายนอกอีกมุมหนึ่ง ก็คือไอ้เจ้าตรงมุมสีส้มนี่แหละครับ นะ มุมบนเส้นตรงต้องรวมได้180ใช่ไหมครับ ก็คือมุม x เนี่ยนะกับมุมสีส้มเนี่ยนะ รวมกันต้องได้180ผู้สมมติเล่นๆ ถ้าเจ้ามุม x ที่ว่านี้ โต80ดังนั้นไอ้เจ้ามุมสีส้มเนี่ย รวมกับมุม x ก็คือรวมกับ100รวมกับ80แล้วได้180แปลว่าไอ้เจ้ามุมสีส้มตรงนี้ก็จะคิดจากเอา180หัก80ออกถูกไหม พอนึกออกป่ะ ถ้าเกิดเจ้า x เป็น70เจ้ามุมนี้ก็จะเป็น180ลบ70ดังนั้นเนี่ยนะครับ การที่2มุมนี้ต้องรวมกันแล้วได้180เพราะเป็นมุมบนเส้นตรงเนี่ยเส้นตรงนี้ เส้นตรงนี้ มุมบนเส้นตรงต้องรวมได้180องศานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้ามุมภายนอกตัวนี้นะครับ จึงโตเท่ากับ180หัก x ครับ180ลบ x ครับ งงๆหรือเปล่าครับ มุมภายนอกอันนี้จะโตเท่ากับ180ลบ x ทีนี้เราก็มาใช้ สูตรเลยครับ ผลรวมมุมภายนอก ต้องได้360องศาครับ มุมนี้คือ180ลบ x นะ ก็มาใช้สูตรเลยครับ ผลรวมมุมภายนอกจะรูปกี่เหลี่ยมก็ตามนะครับ เท่ากับ360องศาเสมอ ตอนนี้มุมภายนอก3มุมมีอะไรบ้าง ครับ มุมแรกก็คือ EIG ซึ่งโต 2x อีกมุมหนึ่งนะครับก็คือ IHB ซึ่งโต 5x แล้วอีกมุมหนึ่งก็คือเจ้ามุมสีส้มนี่แหละครับ DGH รวมกันต้องได้360 EIG นะครับขอแทนที่เลยนะครับ 2x องศา IHB 5x องศา DGH 180 ลบ x นะครับ รวมกันแล้วได้360นะครับ 2x บวก 5x เป็น 7x ลบออก 1x ก็เหลือ 6x ฝั่งนี้ก็เลยเป็น 6x บวก 180 เท่ากับอีกฝั่งหนึ่งคือ 360 ย้าย 180 ไปฝั่งนู้น 6x จึงเท่ากับ 360 ลบด้วย 180 6x จึงเท่ากับ 180 x เดียว 180 ย้าย 6 มาหาร จึงได้ค่า x เป็น 30 สรุปมุมที่เราเอามารวมกันเมื่อกี้นะครับ มุมภายนอกอันนี้นะครับ มุมภายนอกอันนี้นะครับ แล้วก็มุมภายนอกอันนี้นะครับ สามอันนี้นะครับ ตอนนี้มีใครแยกไม่ออกว่าเอ๊ะยังไงมุมภายในยังไงมุมภายนอกมีใครแยกไม่ออกไหมครับ ไปทบทวนด้วยนะครับจากตัวอย่างที่ครูยกให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ นะมุมที่ ไม่ใช่ทั้งมุมภายในไม่ใช่ทั้งมุมภายนอก เนี่ยอย่างเช่นมุม Q เนี่ยอยู่นอกรูปก็จริงแต่มันไม่ใช่มุมภายนอก นะครับ